หากใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตจอใหญ่ๆ แล้วก็มีปากกามาให้ภายในตัวเลย วันนี้เราจะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้กันครับ Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย One UI 3.1 ทาง Samsung เขาเคลมมาว่าสามารถอัปเกรด Android ได้ถึง 3 เวอร์ชันเลยนะสำหรับ Tab S7 FE ตัวนี้ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าหากใครที่จะเลือกซื้อเจ้า Tab S7 FE ตัวนี้ไปใช้ในการตัดต่อทำวิดีโอทำภาพต่างๆ Lightroom Adobe ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมองข้ามเขาไปก่อนเนะเพราะว่าหน้าจอของ Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ TFT ขนาด 12.4 นิ้ว มันใหญ่มาก ใครๆก็อยากได้แหละ ความละเอียดหน้าจอก็ 2.5K แล้ว refresh rate 60 Hz ฟังดูโดยรวมมันโอเคเนาะแต่ว่าค่าสีของหน้าจอของเขาเนี่ยมันจะเน้นไปทางโทนสีสดมากกว่า มันก็เลยกลายเป็นปัญหาสำหรับใครที่จะเอา Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้ไปใช้ในงานด้านภาพแล้วก็งานด้านวิดีโอนะครับ ส่วน SoC ที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็เป็น Snapdragon 750G และมีแรมให้เราอยู่ที่4 GB เท่านั้น รวมถึงเนื้อที่ภายในที่มีให้เราอยู่ที่ 64 GB ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเอ้ยเนื้อที่มันไม่พอก็สามารถเพิ่มผ่าน micro SD ได้ ก็ถือว่าเติมเต็มในการใช้งานนะ พอเราเพิ่ม micro SD card เข้ามาได้เนี่ย แล้วแบบนี้ Samsung Galaxy Tab S7 FE พูดมามันจะเหมาะกับใคร เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับว่า Galaxy Tab S7 FE เหมาะกับใคร อันดับแรกเลยนะครับ ด้วยความที่ Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้มีหน้าจอที่ออกโทนสีสดใช่ไหมทำให้มันเหมาะต่อการรับชมเสพบันเทิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือจะเป็นการดูภาพยนตร์ก็ตาม เมื่อบวกกับลำโพงคู่ภายในตัวลำโพง AKG ด้วยนะ และยังรองรับ Dolby Atmos ด้วยทำให้มันเหมาะแล้วก็เพลิดเพลินในการใช้เสพบันเทิงจริงๆครับ ส่วนเรื่องต่อมาเลยก็คือใครที่เน้นในด้านการใช้ปากกา Samsung Galaxy Tab S7 FE มาพร้อมปากกา S Pen ภายในตัวไม่ต้องซื้อแยกนะ ซึ่งปากกา S Pen ของ Galaxy Tab S7 FE รองรับแรงกดเนี่ยได้ถึง 4,096 ระดับแบบเดียวกับ flagship เลยทำให้เวลาที่เราจดความรู้สึกที่เราจะได้ทั้งความหนืดแล้วก็ความหน่วงของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเวลาเราใช้เขียนบนกระดาษเลย คือมันดีจริงๆสำหรับปากกาของ Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้ ส่วนใครที่กำลังหาแท็บเล็ตพกในการใช้ทำงาน Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้มาพร้อมกับ Samsung DeX มันคือการเปิดใช้งานโหมด Desktop ของเจ้าแท็บเล็ตจากทาง Samsung หรือว่า device จากทาง Samsung มันสามารถเปิดแอปพร้อมกันได้หลาย ๆ หน้าจอ แล้วมันสามารถลากไปลากมาได้อย่างสะดวก หรือเราจะเปิดซีรีส์ดูแล้วเราก็ทำงานอย่างอื่นพร้อมกัน 2-3 แอปได้อย่างสบาย ๆ มันก็เพิ่มความสะดวกในการใช้งานด้วย พอบวกกับ keyboad อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราพิมพ์งานทำงานต่างๆ ได้อย่างสบาย และที่สำคัญเลยนะครับ Book Cover Keyboard ตัวเนี้ยเขาออกแบบที่เก็บปากกาได้เป็นอย่างดีเลย จากที่ผมได้ลองใช้ Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้มาเป็นระยะเวลาก็ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆเนี่ย ก็คิดว่ามันเหมาะกับการใช้ในการเรียนกับการทำงานด้านออฟฟิศเกี่ยวกับพวกด้านเอกสาร หรือว่าจดเลคเชอร์ต่างๆ หรือว่าจด short note ต่างๆ มากกว่า ซึ่งพอมันเหมาะกับการเรียนกับการทำงานใช่ไหมเรื่องต่อมาที่เราอยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือเรื่องของกล้องครับ เพราะปัจจุบันการเรียนการทำงานส่วนใหญ่ก็เป็น work from home learn from home ใช่ไหมต้องใช้กล้องในการเปิดคุย classroom หรือว่าคุยประชุมเนาะเราจะพาทุกคนมาดูกล้องของ Galaxy Tab S7 FE กันครับ ไปชมกัน
สำหรับกล้องหน้าของ Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวที่เรากำลังทดสอบอยู่นี้ มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ Full HD 30 fps หากใครจะหากล้องหน้าแท็บเล็ตไปใช้ในการประชุม หรือว่าใช้ในการเรียน ลองดูครับว่าสีที่ได้มาตอบโจทย์คุณหรือเปล่าสำหรับไฟที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นไฟบ้านทั่วไป ไม่มีการใช้ไฟสตูดิโอนะครับ ก็ลองดูว่าสีที่มันได้ออกมา มันตอบโจทย์คุณได้ไหม ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้อง 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังก็เป็นกล้องที่ถ่ายได้แค่ Full HD 30 fps เท่านั้น ส่วนไมโครโฟนที่เรากำลังอัดอยู่ก็เป็นไมโครโฟนของตัวเครื่องเลย ซึ่งไมโครโฟนตัวเครื่องมีไมโครโฟนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งเขาบอกว่าจะรับเสียงรอบทิศทาง แล้วก็มีการช่วยให้เสียงมีความคมชัดมากขึ้น ก็ลองไปฟังดูครับว่าเสียงที่ได้ภาพที่ได้ไป มันตอบโจทย์คุณได้ไหมสำหรับใครที่กำลังหาแท็บเล็ตไปใช้ณตอนนี้นะฮะ
สำหรับเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้เลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Samsung Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายในตัว 1090 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานเนี่ยแบบ daily use เลย ทั้งวันเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองใช้เนี่ยอยู่ที่ มากกว่า 10 ชั่วโมงแล้ว คือใครที่อยากใช้งานเรียนไปในตัวแล้วแบบไม่อยากเสียบปลั๊กชาร์จไปเรียนไป หรือว่าเสียบปลั๊กชาร์จไปทำงานไปเนี่ย Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์นะจุดๆนี้ได้ ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่ของ Galaxy Tab S7 FE ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเครื่องเขารองรับการชาร์จไวสูงสุดคือ 45 วัตต์ หากเราใช้อะแดปเตอร์ชาร์จ 45 วัตต์เนี่ย อันนี้ต้องซื้อแยกนะ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จ 1 ชั่วโมงครึ่งแบตเตอรี่ถึงจะเต็ม แต่ถ้าเกิดเราใช้อะแดปเตอร์ชาร์จที่อยู่ประมาณ 25-27 วัตต์อันเนี้ยมันใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตจนเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง ส่วนสุดท้ายเลยก็คือการชาร์จกับอะแดปเตอร์ 15 วัตต์ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีแถมภายในกล่องนะสำหรับตัว 15 วัตต์อันเนี้ยใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มเนี่ยอยู่ที่ 3 ชั่วโมงนะครับ ลองดูว่ามันแตกต่างกันเยอะขนาดไหนแล้วมันพึงพอใจกับตัวเราหรือเปล่า ก็เผื่อใครไปซื้ออ c เซสซอรีเพิ่มมาชาร์จ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิป เราจะรีบไปตอบทันที ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ